สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่เราเด้อจ้า มื้อนี้ไก่พามากินตำแตงพี่น้อง ตำแตง ไก่สิมีผัดเส้นพร้อมเด้อจ้า ผัดเส้นเล็ก ผัดเส้นเล็กจ้า มึงพี่น้อง แต่ว่าไก่ก็สิมีอันนี้พร้อมพี่น้อง แทนแทนแทน ลิ้นย่างนะจ้ะพี่น้อง ลิ้นงัวย่าง ไก่บ่เคยกินเด้เนี่ย ไก่สิลองกินเบิ่งครั้งแรก เปิดพิสดารครั้งแรก <laughs> เอ้า อันมันคือเอียงมาทางพี้ เอ้า หมุนขึ้นก่อนนะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ทีละไก่ก็สิมาเสียเวลาหน่อยนึงสิ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ <coughs> ไก่ต้มไว้ 3 ชั่วโมงพุ้นเด้เนี่ยจ้ะ กิโลครึ่งแหมพี่น้อง ซดน้ำก่อน ตำบักแตง ก่อนที่กินก็ลองคอกันด้วยจ้ะพี่น้องเลย พอกินข้าวแซ่บ มึงไก่สิซิมมึงอันนี้ ไก่บ่ได้เฮ็ดน้ำจิ้ม เพราะว่าไก่สิเอามากินกับไอ้ แซ่บเด้อ แซ่บแหมพี่น้อง มึง ลิ้นงัวย่าง ไก่บ่เคยกินเด้ แต่ว่าแปลกว่าอยู่อัน ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เนี่ย มีขาย <laughs> ก็จีบ่เห็นเด้ นี่ก็จะเป็นผัดเส้นเล็ก เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ จะย่าง จิ้มกับน้ำตำบักแตงพี่น้อง แซ่บ กินของแปลกมั้ยน่ะ บางคนเพิ่นก็เคยกินเพิ่นก็สิว่าบ่แปลกแต่ว่า ไก่ก็กินครั้งแรกนี่นะจ๊ะ
Mamma?
Mm?
Nei, nå kom jeg på, jeg hadde tenkt det.
เฮ้ย
Er du på?
เออ
Nei, du legger de i litt lunka vann, eller vann, skyller av, og så bare avsalte det.
Jeg kan snakke etterpå.
Ok. Gjør det med resten, kanskje, da.
ก็เลยงงเลย มึงจ้ะ แซ่บอยู่เด้อ ไก่ต้มไป3 ชั่วโมง ต้มแล้ว บัดนี้ ก็มาลอกอันหนังออก แล้วไก่ก็ไปย่างเลย2 ชั่วโมงพี่น้อง ทำเนื้อย่างอะ ย่างหมักเกลือพริกไทย เม็ดผักชี กระเทียมหอมแดงพี่น้องเอ้ย ข้างนอกก็จะเป็น ข้างในก็สินิ่ม ข้างนอกก็สิกรอบ ข้างในก็สินิ่ม เพราะว่า ไก่ต้มแล้วไก่ก็มาอบ ทั้งช้อนทั้งมือ หนาว มื้อนี้ไปประชุมผู้ปกครองมาพี่น้อง เลยได้กินข้าวค่ำ <laughs> ผู้ปกครองทั้งหมดละจ้ะไปประชุมรวมกัน ทางโรงเรียนเขาก็สิแจ้ง ว่า เขาก็สิบอกให้พ่อให้แม่ฟังนั่นล่ะ ทั้งหมดนั่นล่ะ ว่าเฮ็ดอิหยังจั่งใด มีกิจกรรมหยัง เขาวางแผนแบบใด ประชุมปกติ มีการวางแผน มีการสอนแบบใด เขาก็สิแจ้งเรา ดีอยู่ไอ้ลูกสาวแล้วเซาไข้แล้ว ได้ไปโรงเรียน แต่ว่ามื้อนี้เลิกเร็วพี่น้องเที่ยงครึ่ง ไปไสบ่ได้ หลังจากที่ลูกเลิกแล้วก็ไปประชุมผู้ปกครอง ไปมากๆเลย กลับมาหิวข้าว <laughs> หิวข้าวอย่างแรง ผัดเส้นก็แซ่บผัดเส้นเล็ก ทำไมจะเป็นเด็กน้อยมากมากเลยเนี่ยพี่น้องผัดหมี่ผัดเส้นผัด กินก็ตำบักหุ่ง บ่เป็นเด็กน้อยเนี่ยตอนนี้ก็มัก บ่มีแต่ถั่วงอกใส่ อยู่โรงเรียนเขาก็เลี้ยงพวกขนมพวกกาแฟพวกอิหยังอยู่พี่น้องไก่ก็กินมาแหน่ไก่ก็อิ่มแหน่อยู่ แต่ว่าไก่ก็บ่แล้วเผ็ดคือเก่า แล้วก็กล้าติดกัน โอ้ มืดแล้วพี่น้อง หนาวมื้อนี้หนาวหนาว ลิ้น อันนี้ไก่หั่นมาครึ่งเดียวเลยจ้ะ ไก่บ่ใส่ในนี่เพราะว่าถ้ากินบ่หมดก็ เหลือแล้ว มันจะเสีย แต่นี่ถ้าเขากินบ่หมดเขาก็แช่ตู้เย็นไว้ ผักก็เหี่ยวๆ อยู่กับเขามันคืออันงามงาม เขาวางไว้ข้างนอก หนาวก็หนาวงามงาม บัดเอามาแล้ว ซื้อมาแล้วใกล้ไปหอยไว้ข้างนอกคือบ่งามคือเขา <laughs> เงาแสงเพราะมัน บ้านแกมันหนาวก็ในเมืองจ้ะ มันเลยหนาวปวดมันเลยเงาจ้ะ ไปกินขนมโรงเรียน กินหลายอยู่ด้วยแต่ว่าบ่รู้สึกว่าอิ่ม ซัวครูสิเว้าจบอธิบายจบ <laughs> ต้องได้มีแนวเผ็ดๆนิดๆหน่อยๆก็ยังดี แซ่บ มีคนเคยถามไก่ว่า กินบักพริกบ่เผ็ดเตี๋ยวซั่นว่า เป็นพริกหวานเด้อจ้า บ่เผ็ด มีแต่แก้เผ็ด เพราะว่ามันหวาน ลูกไก่นี่กัดกินเทื่อละสองหน่วยหน่วยสองหน่วยแล้วกินหมด ลูกสาวก็มา รู้สึกมันแม่พี่น้องหลายมื้อ ลูกไข่ เป็นเพลียๆ มื้อนี้ก็สินอนคักๆซะดอก <laughs> เราเซาไข้แล้วแล้วก็ ไปโรงเรียนแล้ว ตอนไข้ตี 3 ตี 4ก็บ่ได้นอน มันตี 3 นี่พี่น้องบ่กล้าหลับเลย ให้ลูกนอนนำเอาลูกมานอนนำนอนกลาง เพราะว่าเวลาถ้าเขาโตร้อนจั่งซี้เราก็ รู้ ก็เช็ดตัวให้ ดึกๆดื่นๆ บ่ได้นอน3-4มื้อแล้วค่อย ได้งีบเทื่อละงีบน่ะ ถ้าลูกคิงเองก็พอได้งีบ เป็น แม่ๆแต่ว่าก็ดีอยู่ไก่กับแฟนบ่ติดนำ ตอนลูกเป็นเอาลูกมานอนกลางพู้นเด้อพี่น้อง ห่วง บ่กล้าให้เขาไปนอนในห้องผู้เดียว ย้านห่าเป็นหยังยามค่ำยามคืนเนาะพี่น้องดึกๆดื่นๆ ลูกไข้แต่ละเที่ยพ่อกับแม่นี่ ตาเขียวเป็นหมีแพนด้าพู้นล่ะ <laughs> บ่ว่าไผเนาะพี่น้องเอ้อ บ่ย้านฮอดติดไข้กับลูกพู้นล่ะ ยายกินแล้วก็ เบิ่งอัน หนังไก่ก็สิไปตอบคอมเมนต์ แล้วก็ไก่ก็สิไปนอน ห่างแค่หลับคาโทรศัพท์เด้อพี่น้อง แล้วมันแก่หั่นบ่เนี่ยนอนน่ะ หยับ หน่อไม้ถุง ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ามื้อนี้ไก่มาทักทายคือเพราะว่ามื้อนี้ไก่ อันยากค่ะไปโรงเรียนพี่น้อง บ่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมื้ออื่นก็จังสิได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ต มื้อนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการกดติดตามด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ